สบายดีทุกคนไปแล้วเวียงตายมื้อนี้ทุกคนหนาวแท้นะว่าตอนเช้าฮ้อนสิตาย ปกติสติกว่าสิใส่แต่นี้มาแต่โชคดีที่จับเสื้อแจ็คเก็ตมาหนาวแท้หนาวว่ะเลิกเวียกแล้วมื้อนี้วันอาทิตย์ แต่ว่าช่วงบอนที่ บนสติกอยู่เหรอ มีแขอ่ามีแขกหลายมีมีนักท่องเที่ยวหลายหลาย เพราะว่าตอนนี้เป็น vacances ของสติกคิดว่าน่าจะเป็นคนอยู่ปารีสก็เหรอเป็น vacances มันมีเป็นโซน A โซน B อะสินะ แต่ว่าอยู่บนสติกอยู่เป็นบ็อกโดเป็นโซน A ก็เลย vacances อีกสองอาทิตย์ แต่ว่าซุมื้อนี้เป็น vacances คนที่อยู่ปารีสแล้วเขาเจ้ามา ก็ถือว่าโรงแรมมีแขกลงรถไฟ <laughs> เห็นปะ รถไฟยาว ไป มื้อนี้ขี่รถบัสกลับบ้าน <laughs> คือเก่า วันเสาร์วันอาทิตย์ละสาวติ๊กสิกลับบ้าน ตอนเช้าพวกมาส่งแต่เวลากลับอะสินะ โอ้ศพแรกศพหมานเขาได้ทุกคน ศพกระแตก <laughs> ศพกระแตก <sighs> ก็คือว่าคลิปนี้สติ๊กสิมาเอาเรื่องอ่าคำแนะนำของเมียฝรั่งที่ คนที่เป็นเมียฝรั่งล่ะถ้าเวลามีคำมาแนะนำล่ะคำแนะนำประเภทนี้เราบ่ต้องไปฟังทุกคนมันเสียเซนส์ คำว่าเมียฝรั่งนี่ก็แบบต้องจิตแข็งที่สุดเด้อ เพราะว่าถ้าจิตบ่จิตบ่แข็งล่ะ มีหลายคนมาแนะนำหลายคนมานั่นอันนี้แล้วมัน มันสิใจแตกสินะ <laughs> แบบอ่ะ คนหลายเลยทุกคน แบบนี้เห็นบ่เพราะว่า บ้านสบอนสติ๊กอยู่มันมีนักท่องเที่ยวหลายสติ๊กบ่มักจับโทรศัพท์ไปสิไปนั่งเราอยู่เนาะยามเขามาดึงโทรศัพท์ไปสินะ ใจก็อยากให้ทุกคนเห็นวิวก็แม้แต่ว่า แต่ว่า <laughs> ยานคนดึงโทรศัพท์ <laughs> ก็คือฮอตใส่แล้วเมื่อกี้มานั่งท่ารถเมล์ละห้านาทีปกติรถ รถเมล์ละต้องมานี่ประมาณสามโมงห้าสิบห้า ก็คือว่ามีเวลาห้านาทีมาฟอย ก็คือว่าหลายคนแล้วคนที่เป็นเมียฝรั่งแล้วต้องจิตแข็งแหละทุกคน เพราะว่าคนที่เฮ็ดคลิปวิดีโอออกไปแล้วอัน มันมีคำแนะนำคอมเมนต์มาคอมเมนต์หลายแบบแบบหลายประเภทสมมุติเฮามีบ่หานั้นแล้ว มันฮัก มันฮักมีหลายคนที่มาให้คำแนะนำสิบางคนก็จากประสบการณ์ บางคนก็เว้าไปตามอันอย่างตามกระแสสินะ แล้วก็คำถามเอ่อคำแนะนำที่สาวติ๊กบ่มักที่สุดก็คืออ่ะอิหยังวะ อิหยังวะสมมุติเว้าเรื่องเวียกอะสินะ อ่ะบ่แม่น <laughs> สติ๊กเห็นรถอันรถเมล์แต่บ่แม่นของสติ๊กของสติ๊กเป็นสี่สิบเอ็ดนั่นแหละก็คือว่าส่วนหลายที่สติ๊กไปเห็นนะทุกคนเขาเขาแนะนำเมียฝรั่งก็คือว่าอัน แนะนำในทางที่ว่าโอเค แบบบ่สั่งสิเว้านะสมมุติโอเค เว้าเกี่ยวกับเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกสิละโอเค ถ้าเฮ็ดเวียกแล้วคนเดียวแล้วก็อันปัดตูดทิ่มมันอะสิสติ๊กเห็นตลอดว่าโอเค แบบ บ่ช่างสิเว้าทุกคน <laughs> สติบ่ช่างสิเว้า แบบคนที่แนะนำให้เลิกกับผัวว่าซั่นซะหาแบบว่าหาหาเงินเก่งโดยตัวเองจังซี่นะเวลานั้นมันเฮาอยากไปไสก็ไปจังซี่นะแนะนำแบบนี้แบบมันแบบสำหรับสาวติ๊กมันเป็น คำแนะนำที่บ่ดีสินะบ่ดีบ่ดีมันเป็นคำแนะนำที่เฮ็ดให้เฮาอันชีวิตคู่ของเฮามันสิล่มละลายกับคำแนะนำพวกนี้ว่าซั่นซะแต่ก็มีหลายคนมักมาแนะนำ แนะนำทางอื่นแนะนำโอเค เพราะว่าบางคนเมียฝรั่งสิแล้วมีปัญหากับผัวฝรั่งแต่มาเว้ามีแต่เมียฝรั่งที่มาเฮ็ดคลิปเว้าสินะแต่ผัวฝรั่งแล้วมันบ่ได้มาเว้าหยัง ก็แบบคนที่มาอ่าคนที่มาแนะนำนี่ก็แบบ บ่สิบ่ฮู้กันบ่ฮู้ว่าเขาแนะนำแบบจริงใจหรือว่าเขาหยังอยากให้ชีวิตเฮาล่มละลายบ่ล่มละลายบ่ถือบ่ถ้าว่าบ่ถือก็ขออภัยเด้อ <laughs> นั่นแหละก็อันนี้คำแนะนำเป็นที่คำแนะนำที่สาวติ๊กบ่มักที่สุดแล้วมันแบบส่วนหลายมักไปเบิ่งล่ะ ตอนนั้นซุมื้อนี้สาวติ๊กบ่มีเวลาไปเบิ่งไผแล้วมันเฮ็ดเวียกแล้วบ่มีเวลาขนาดเวลาตัดต่อคลิปก็บ่มีละ ก็คือส่วนหลายที่เคยเจอมาก็คือแนะนำแบบนี้โอเคเพิ่นเมียฝรั่งนี่ต้องแบบเฮ็ดเวียกได้เองแล้วก็เฮ็ดเวียกได้เองแล้วก็บัดนั้นแล้วก็ปัดตูดสิบ่ <laughs> ส่วนหลายก็น่าจะ <laughs> อยู่ในคลิปเมียฝรั่งที่แบบว่า มาอันมาอัดคลิปเว้าแบบดราม่าชีวิตอะสินะสาวติ๊กบ่มักที่สุดแบบนี้มันแบบบ่ช่างสิเว้า บางทีก็คือว่าแล้วบ่ช่างว่าเมียฝรั่งก็มีหลายแบบแบบสาวติ๊กอะสิกาสามารถเว้าได้เต็มปาก สามารถเว้าได้เต็มปากเพราะว่าสาวติ๊กแบบอยู่กันเพราะว่าฮักบ่ได้บ่ได้บ่ได้ซอกผัวฝรั่งเพราะว่ามาอยู่ต่างประเทศอะสินะทุกคน มันก็เลยแบบเอ่อ บ่มีหยังที่แบบ คือกันนะทุกคนมันบ่คือกันว่าซั่นซะ สาวติ๊กเว้าหยังอัน อ่ะอันนั้น อะต้องสาวติ๊กเคยเห็นละอ่ะสาวติ๊กเห็นหมู่คนที่เฮ็ดเวียกนำกัน แต่สาวติ๊กบ่จื้อชื่อ <laughs> คนที่เฮ็ดเวียกแมคโดนำกันเดี๋ยวสาวติ๊กสิไปทักทายแล้วกัน ไปทักทาย ทักทายหมู่เจอกัน แม่นบ่แม่นอ้าแม่น Ah non, c'est pas toi? <laughs> Oui, <laughs> ça va.
C'est une, c'est une collègue McDo. Ça va? Ça fait longtemps.
Ouais, c'est longtemps. เย็น ซุมื้อนี้สนุก เวลาย่างไปใส่สิเบิ่งรถ <laughs> เลือกรถที่ตัวเองมัก <laughs> เงินเงินบ่มี <laughs> แต่เลือกรถไว้เออ เด็ก เด็กแว้นกวนตีน อยู่ใกล้ๆบ้านสติกกสิมีนิดนึง เตะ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 บางดีเที่ยงเที่ยงคืน เออฮันแหละเมื่อกี้เจอหมู่คนที่เฮ็ดเวียกอยู่แมคโดนำกันสติบกบ่จื้อซื่อแต่ว่าน่าฮักเป็นคนปุ้งปุยแต่ว่า แต่ว่าน่าฮักตุยๆแต่ว่าน่าฮักสติกเบิ่งอ้าวแม่นบ่แม่นบ่กล้าทักทายเบิ่งเพราะว่าเราสูบยาแล้วแบบใส่หมวกสินะมันแบบมันคล้ายๆสติกถาม <laughs> เป็นเจ้าบ่แล้วเราเบิ่งสติกแล้วเรา ติ๊ก แม่นละโดนเราบ่ได้เจอกันนะแล้วก็ออกจากแมคโดละ เป็นนักเรียนนิสัยดีคนนี้ งามงามตุ้มปุยแต่น่าฮัก ส่วนหลายคนที่มีโหมหางใหญ่ละตังงามเนาะใบหน้างามงามอันนี้ก็งามได้งามว่าเนี่ยแต่สติบ่ซื้อ <laughs> บ่จื้อซื้อซื้อจื้อแต่ว่าซื้อเป็น ขึ้นเค็ดเค็ดบ่ น่าจะเป็นนั่นแหละ ฮอดบ้านแล้วเด้ทุกคน
Pied. Mets les pieds. T'as deux pieds.
Regarde. Un taureau reçoit les pieds.
Ben non, les pieds, c'est comme ça. Regarde, tu mets les pieds devant, comme ça. Un pied. Il est où le pied?
Un.
Hop, deux pieds.
Et un taureau deux pieds.
Là, comme ça, regarde. Hop, deux pieds.
Deux pieds. Cinq. Oh. Six pieds.
Six pieds? Qu'est-ce que c'est, six pieds? C'est une chenille?
Oh non. Le cassé quand taureau.
C'est une chenille, là, six pieds?
Non, un taureau.
Il a pas six pieds, il a quatre. Et on dit pas les pieds, on dit les pattes.
Des taureaux aujourd'hui.
Ouais, et même les, et même les sabots au bout.
Ah
Le sabot du taureau.
Voilà. Je dis papa.
Oh non.
Quoi?
Attendez.
On
Regardez papa.
Papa,
Fanny, t'es pas un taureau.
กันนี้เป็น petit garçon quand même.
T'es un petit garçon.
Pas un taureau, je suis pas un petit garçon.
Yeah, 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 yeah.
Un petit garçon.
Robot, robot, robot.
Hmm?
Aïe! Pourquoi tu fais beaucoup d'aller? Petit ça. Petite fille.
Mais c'est pas ça tout.
Qu'est-ce qu'elle fait maman? Regarde. Regarde, qu'est-ce qu'elle fait maman? Elle fait le film. Coucou maman.
Coucou maman.
Coucou maman.
Coucou, maman.
Oh. Coucou maman.
Oui.
Coucou maman. Oh. Maman. Regarde.
T'as fait un mur?
Waouh, super.
Bah, bon taureau.
Tu fais, tu fais une tour?
Oui.
C'est pas un taureau.
Ça s'appelle.
C'est une fourmi.
Katisha va faire une tour.
Un tour.
Oui.
Oui.
Le robot. Le robot, il est où?
Oui, c'est quand tu veux.
T'as fait un robot?
Oui.
Elle est où la tête?
Oui,
Et voilà.
Eh ouais, elle est là la tête du robot.
oui, oui, c'est quand tu veux.
Voilà, avec les yeux.
Euh,
Ouais, t'as pas fait les pieds.
oui, c'est quand tu veux, papa. Le pied, c'est bien. Coucou, maman. Coucou, maman.
Avec.
Coucou, maman.
วิบ่ต้องแสดงโอเวอร์
Ah bah attends, c'est un film, elle veut faire sa tête. Normal.
Attends, c'est y a fait. Attends, c'est y a fait. Je suis désolée. Maman.
Eh, regarde, c'est la même taille que le pied de Ganiche, regarde.
ว้าว
La même taille. Waouh!
Oui.
Ouais, elle lui fait la même taille qu'à la main, regarde.